สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปลัดเลาะเสาะหาแนะนำสถานที่ที่สำคัญสถานที่ที่น่าไปและสถานที่ที่จำเป็น ทุกตรอกซอกซอยหลืบรูทุกๆอณูเราจะพาคุณไปเพราะเราคือชาว Perfect Guide ค่ะ และในวันนี้นะคะ Jinnie ก็พาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่ร้านของ Jinnie เองค่ะ อ่าซึ่งบรรยากาศทางด้านหลังเนี่ยอาจจะเห็นเป็นห้องโล่งๆนะคะ เนื่องจาก Jinnie ยังไม่ได้เปิดค่ะ เรากำลังอยู่ในช่วงตกแต่งอยู่นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ Jinnie ก็มีคุณแม่นะคะ มาช่วยกันตกแต่งช่วยกันทำความสะอาดร้านนะคะ เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะวันนี้จัดร้าน
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้ไม่เหนื่อยเลยนะคะ ไม่เหนื่อยเลย เหงื่อออกนี่นะคะอ่าบรรยากาศภายในร้านค่ะ ตอนนี้เราก็มีเรียกว่าเคาน์เตอร์เนาะ มีเคาน์เตอร์แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แบบว่า ตกแต่งอะไรมากมายนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยทยอย นำของเข้ามาอ่านี่เป็นโซฟา นะคะ นั่งได้นอนได้ อ่านี้ภายนอกค่ะ ก็เป็นตึกสีฟ้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านนอก ติดถนนในซอย เอ แบค นั่นเองค่ะ อ่าแล้วค่ะ แล้วก็ เดี๋ยว เราลองมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ นี่เป็นภายในแล้วค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนี้เราก็เอ่อ ปูนะคะ หลังคาไว้ กันความร้อนนิดนึง จะสังเกตได้ว่าเนี่ยด้านนอกนี่จะแบบของก็เยอะนิดนึงนะคะ ยังไม่ได้จัดอะไร มากมาย ก็ร้อนด้วยค่ะ กลับเข้ามาภายในก่อน นะคะ นี่ก็สังเกตได้ว่าเริ่มมีโต๊ะมาจัดมาวางเล็กน้อยนิดหน่อยนะคะ ก็ยังไม่ค่อยแบบว่าเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูชั้นบน ค่ะ
ไม่ต้องขึ้นไป
โทษทีค่ะคุณผู้ชม ด้านบนยังไม่พร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สังเกตแค่ด้านล่างก็พอ ใช่ไหมคะคุณแม่ เมื่อกี้เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าอย่าเพิ่งขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องทำตามคำสั่งคุณแม่ Jinnie นิดนึงนะคะ งั้นเดี๋ยวสักครู่ค่ะ เราลองไปดูด้านนอกกันดีกว่า อ่ะ นี่ก็เป็น ข้างนอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามี หลายร้านอยู่นะคะ นี่อันนี้เป็น ห้อง นี่เนี่ยเป็นเลขที่เก้านะคะ อ่ะภายนอกก็เป็นประมาณนี้ นะคะ เอาละค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นที่ที่ Jinnie จะเอ่อให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเวลาก็หมดลงแล้วนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในเทปหน้า อย่าลืมติดตามนะคะว่า Jinnie จะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวไปช็อปที่ไหน ค่ะ และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ